ซื้อหมูบดได้หมูสดจริงหรือไม่ในเทปนี้มาพูดคุยกันนะครับ ในประเด็นนี้วันนี้บันทึกเทปวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับประเด็นที่เปิดไปว่า ซื้อหมูบดได้หมูสดจริงหรือไม่นะครับ อันเนี้ย มันขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่สถานที่ที่ท่านไปซื้อมากกว่านะครับ ว่าจะได้หมูสดหรือไม่ครับ นะครับ บางสถานที่เนี่ย เขาจะใช้หมูที่เป็นการแช่น้ำแข็งแล้วมาผสมกับหมูสด ของวันนั้นนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นหมูบดให้กับท่านครับ หรือ บางทีเนี่ย ก็จะเป็นการเอาหมูที่จากช่วงเช้ามาบดผสมกับหมูที่ทำในช่วงเย็น นะครับ เพื่อที่จะขายกับท่านครับ หรือ บางที มันจะมีช่วงไหนอีกบ้างครับ จะเอาหมูจากช่วงค่ำ มาบดผสมกับหมูช่วงเช้านะครับ จริงๆแล้วมันก็คือการแช่น้ำแข็งนะครับ ถ้ามันจะข้ามวันแบบนี้มันต้องแช่น้ำแข็ง มันก็คือหมูที่แช่น้ำแข็งนะครับ หรือหมูที่ผ่านการแช่นะครับ มันไม่ใช่หมูสดสดซิงๆนะครับ บางพื้นที่เขาทำกันแบบนี้ครับ ถามว่าทำไมเขาทำแบบนี้ครับ มันเป็นหมูที่เหลือแล้วครับ เขาก็ต้องเอามาผสมกับหมูบดที่เป็นสดๆครับเพื่อที่จะไม่ให้ขาดทุนไงครับ เขาจะเอาไปไหนล่ะครับ ถ้าหมูที่มันขายไม่ได้นะครับ บางพื้นที่ครับ บางพื้นที่ ถ้าหมูมันเหลือขายไม่ได้แต่ละวันเขาจะต้องแช่แข็งเอาไว้ครับ แช่น้ำแข็งครับ แล้วก็เอามาทำหมูสดครับ ผสมกับหมูสดในรอบของช่วงเช้าอะไรนี่นะครับ หรือในรอบของช่วงเย็น นะครับ เพื่อจะทำเป็นหมูบดครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อหมูหมูบดที่ไหนก็ตามแต่ท่านต้องต้องดูเนื้อหมูดีๆนะครับ ก่อนจะซื้อดูเนื้อหมูดีๆครับ หมูที่บดละเอียดเสร็จแล้วนะครับ ดูเนื้อดีๆครับ ว่ามันเป็นหมูสดจริงๆหรือไม่นะครับ แม้แต่การไปซื้อหมูบดในสถานที่สถานที่ที่หนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ หรือในแบบช็อปช็อปอะไรเนี้ยนะครับ อาจจะได้หมูที่ไม่สดก็เป็นได้นะครับ ดูดีๆนะครับ ซื้อหมูบดครับ นะครับ และหลายๆท่านบอกว่า เอ้า ถ้าจะไปซื้อหมูตามร้านทั่วๆไปเนี่ย แล้วเราสนิทกับเขาแล้วเราโทรสั่ง หรือเราสั่งผ่านแชทผ่านไลน์ขออภัยครับ ขอโทษครับปากกาหล่นครับ เราสั่งผ่านแชทผ่านไลน์เนี่ยนะครับ แล้วถ้าก็เกิดเราเราซื้อมาแล้วปุ๊บ หมูมันไม่สด ดังที่เราดักจะได้นะครับ เราทำไงครับ ก็พาไปคืนครับ พาไปคืนครับ ถ้าได้หมูที่มันไม่สดอย่างที่เราอยากจะได้ครับ พาไปคืนครับ ถ้าใจดีคือตอนที่ท่านจะจ่ายเงิน หรือตอนที่ท่านจะรับหมูบดนะครับ ท่านต้องเปิดถุงออกมาดูก่อนครับ ว่ามันเป็นของสดหรือของที่ท่านต้องการจริงๆหรือไม่ครับ มันได้สเปคตามที่ท่านต้องการหรือไม่ครับ นะครับท่านต้องดูก่อนครับก่อนจะจ่ายเงินนะครับอย่าคิดว่าเป็นคนกันเองแล้วเกรงใจกันอะไรไม่ได้นะครับของกินกินเข้าไปแล้วเกิด เข้าโรงพยาบาลจะทำไงครับ บางพื้นที่ไปซื้อสินค้าบางชิ้นบางอันที่เป็นของกินนะครับดูดีๆนะครับ ได้ของบางที <laughs> อันนี้ผมพูดเรื่องนอกนิดนึงครับพูดเสริมนิดนึงครับไอ้ลูกชิ้นตามงานต่างๆนะครับท่านดูดีๆนะครับบางทีเหมือนที่ศิลปินขออนุญาตขออนุญาตเอ่ยชื่อครับเหมือนที่ศิลปินนักร้องบางท่านก็เอามาเล่นตลกกันในบนเวทีครับซื้อลูกชิ้นมาครับมีเป็นร้อยรูเลยครับเสียบวันนี้เสียบขายไม่หมดก็ถอดออกแล้วค่อยเสียบใหม่พรุ่งนี้อีกครับเสียบแล้วไม่ลงรูเดิมนะครับ อันนี้ อันนี้นะครับเรื่องของของกินดูดีๆนะครับขออภัยครับปากกาลนครับเรื่องของกินของกินดูดีๆนะครับ นะครับ ลูก ลูกชิ้นเนี่ยนะครับบางงานสินค้าเนี่ยลูกชิ้นเสียบแล้วเสียบอีกเสียบแล้วเสียบอีกเอามาดูอีกทีเอากลายเป็นหลายรูเลยครับซื้อนับเลขรูแล้วมาซื้อหวยน่าจะถูกนะครับ บางสถานที่นะครับลูกชิ้นครับดูดีๆนะครับของกินตามงานสินค้าต่างๆนะครับดูดีๆครับ บางทีของเหลือจากเมื่อคืนครับเอาเอามาอุ่นใหม่แล้วขายของวันนี้อีกนะครับงานสินค้าบางสินค้ามีแบบนี้ครับ นะครับดูดีๆครับดูดีๆครับ นะครับ ดูดีๆนะครับแล้วแล้วเอ้ยไปพูดเรื่องของลูกชิ้นยังไงอันนี้หมูบดเรื่องของหมูบดก็มัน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 มีความลักษณะคล้ายๆกันครับ หรือสินค้าอื่นๆก็แล้วกันนะครับสินค้าอื่นๆก็มีครับอย่างเช่น อ่าอะไรนะไก่ อบไก่ย่างหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับย่างจนแห้งแห้งครับ นะครับ ย่างจนหนังติดเนื้อเลยครับ ดูดีๆนะครับซื้อของกินครับ นะครับ อ่ะมาว่าถึงเรื่องของหมูบดต่อครับ นะครับซื้อหมูบดครับท่านต้องดูดีๆว่าเป็นหมูสดตามที่ท่านต้องการหรือไม่ถ้าไม่ได้สดตามที่ท่านต้องการไม่ต้องจ่ายเงินครับไม่ต้องซื้อครับหรือถ้าโซสั่งแล้วก็คือยกเลิกได้เลยครับ นะครับ ยกเลิกได้ครับ ถ้าท่านจะซื้อสินค้าแบบลดราคาจริงๆท่านไปดูในห้างครับ ช่วงไปช่วงดึกๆตอนห้างใกล้จะปิดจะปิดนะครับท่านไปเลือกดูดีๆครับซื้อสินค้านะครับแต่ท่านต้องดูดีๆผมบอกแล้วว่าดูดีๆนะครับราคาจะถูกช่วงนั้นครับเขาโละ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 แต่ท่านต้องดูดีๆนะครับซื้อช่วงนั้นดูดีๆครับ ได้มาเนื้อเขียวเนื้ออะไรมาก็ดูดีๆครับ นะครับ ผมไม่ได้บอกห้างไหนนะครับ ผมไม่ได้บอกห้างไหนนะครับ และผมก็ไม่ได้บอกร้านไหนด้วยนะครับ เรื่องของหมูบดอะไรเงี้ยนะครับ ไม่บอกร้านไหนครับ เรื่องของลูกชิ้นร้อยรูนะผมก็ไม่ได้บอกร้านไหนนะครับ ผมก็ไม่ได้บอกงานไหนด้วยนะครับ ซื้อของกินดูดีๆนะครับ ซื้อของกินเดี๋ยวนี้ดูดีๆครับ เอาของค้างจากอีกอีกที่หนึ่งมาขายอีกที่หนึ่งมีนะครับ ดูดีๆครับ ดูดีๆครับ นะครับ ดูดีๆครับ อุ่นแล้วอุ่นอีกก็ยังมีนะครับ บางสินค้าบางรายการครับ นะครับ ดูดีๆครับ อ่ะมาว่ากันถึงเรื่องหมูบดตอนนะครับ หมูบดครับ ถ้าไม่สดดังที่ท่านต้องการก็ปฏิเสธการซื้อได้ครับ การซื้อการขายแม้แต่ท่านซื้อสินค้าที่ สั่งผ่านระบบออนไลน์ครับ เมื่อเขามาส่งที่บ้านถ้าท่านเช็คแล้วว่าเอ่ยน่าจะไม่ใช่แบบสเปคที่ท่านต้องการหรือมันแบบไม่ได้ตรงตามที่ท่านต้องการที่ท่านท่านสั่งอ่ะท่านยังยกเลิกได้เลยครับ และแค่ซื้อสินค้าตามตรงเนี้ยถ้าไม่ได้ตามที่ท่านต้องการอ่ะท่านก็ยกเลิกครับ มันเป็นคดีแพ่งและพาณิชย์ครับถ้าจะฟ้องมันเป็นคดีแพ่งและพาณิชย์หรือเขาเรียกว่าคดีผบครับคดีผู้บริโภคครับ นะครับมันเป็นคดีผบคดีผู้บริโภคถ้าท่านจะฟ้องจะอะไรเนี่ยครับ นะครับในเมื่อเรา ไม่ได้สิ่งที่เราต้องการนะครับไม่ได้ตามสเปคที่เราต้องการแล้วก็ยกเลิกครับไม่เอา ยกเลิกได้ครับปฏิเสธได้ครับ นะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็คือฟ้องดำเนินคดีกันครับมันเป็นคดีแพ่งครับคดีแพ่งและพาณิชย์ครับ มันเป็นคดีผบนะครับย่อยๆออกมาเป็นคดีผบหรือคดีผู้บริโภคครับ นะครับเขาคุ้มครองผู้บริโภคนะครับซื้อไปแล้วทานแล้วซองเสีย คนขายมีปัญหาเลยครับ ลูกชิ้นร้อยรูอะไรนี้นะครับดูดีๆครับ <laughs> ไม่ได้มาโจมตีลูกลูกชิ้นร้อยรูนะเผื่อใครไปทำลูกชิ้นมาแล้วตั้งชื่อลูกชิ้นร้อยรูขึ้นมานี่น่าจะโด่งดังเลยนะครับ เอกลักษณ์ของเขาคือทำเป็นรูร้อยร้อยรูมีรูด้วยเยอะเผื่อใครไปทำเป็นลูกชิ้นมาแล้วทำเป็นลูกชิ้นร้อยรูอาจจะโด่งดังขึ้นมาก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับ ลูกชิ้นนู้นลูกชิ้นนี้ลูกชิ้นนั้นก็มีกันร้อยแล้วครับตั้งชื่อลูกชิ้นร้อยรูไปเลยครับ แล้วเอกเอกลักษณ์ของลูกชิ้นร้อยรูก็คือมีรูครับมีรูหลายๆรูครับ สดจากโรงงานก็เป็นร้อยรูมาแล้วครับเออน่าจะดีนะครับเอาไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวเอาไปใส่ในผัดอะไรเนี่ยผัดหมี่เอาไปใส่ในราดหน้าครับชื่อว่าลูกชิ้นร้อยรูครับ น่าจะดีนะครับผมว่าครับ นะครับน่าจะดีครับ <laughs> ไปเรื่องนอกเลยครับนะครับไปเรื่องนอกจนได้นะครับประเด็นของเราก็คือเรื่องของซื้อหมูบดดูดีๆครับว่าได้หมูสดตามที่ท่านต้องการหรือไม่นะครับ บางทีอันนี้ผมไม่ได้โจมตีครับผมเคยเห็นข่าวครับเคยเห็นข่าวหมูบดในห้างมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ด้วยครับ นะครับเคยเห็นข่าวซื้อหมูเขาไปซื้อหมูบดในห้างมาแล้วมีสิ่งแปลกปลอมตั้งอยู่นะครับ แล้วหมู หมูบดในห้างดูดีๆนะครับอาจจะเอาหมูที่ แช่น้ำแข็งมาก็ได้นะครับเอามาบดผสมกับหมูใหม่ด้วยครับ ถ้าจะซื้อของสดในห้างต้องไปซื้อตอนที่ห้างใกล้จะปิดครับราคาจะถูกครับแต่ต้องดูดีๆเลือกดีๆครับเอาอันนี้พูดกันตรงๆครับ นะครับพูดดีๆพูดกันตรงๆนะครับ ท่านได้ของถูกแน่นอนเลยครับแต่ท่านต้องดูดีๆครับอาจจะได้เขียวๆมาบ้างก็แล้วแต่ท่านถ้าท่านชื่นชอบแบบนั้นก็ซื้อครับแต่ท่านไม่ชื่นชอบก็ไม่เป็นไรครับแต่ต้องดูดีๆนะครับ ครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ